คุณจะลงจากท้องฟ้านะ คุณต้องดูแรงลมด้วย ถ้าลมมาฝั่งนี้นะคะ จะมีสายการบินที่เป็นของลุฟทันซ่านะ ก็คือสายการบินหลักของประเทศนี้ แล้วก็ในส่วนของพันธมิตรของ Star Alliance นะคะ ที่จะบิน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ โอ้ได้พาเพื่อนๆมาขับรถชมบริเวณรอบๆสนามบินนะคะ แล้วก็มาถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็คือ บริเวณด้านหลังนะคะ หรือว่าลานจอดเครื่องบินของ Terminal 2นั่นเองนะคะ และที่เราเห็นอยู่นี่นะคะก็คือเครื่องบินนะคะของสายการบินหลักของประเทศเยอรมนีนะคะ นั่นก็คือสายการบินลุฟทันซ่านั่นเองนะคะ จอดเรียงรายกันเต็มบริเวณลานจอดเครื่องบินของ อาคารผู้โดยสารที่ 2 หรือ Terminal 2นั่นเองนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ประชาชนทุกคนสามารถขับรถชมบรรยากาศรอบๆของบริเวณสนามบินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถพาเพื่อนๆไปชมยังจุดต่างๆบริเวณรอบๆสนามบินนะคะ แล้วก็นะคะ โชคดีมากๆเลย เรามองเห็นเครื่องบินที่กำลังวิ่งผ่านบริเวณสะพานตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เลยเห็นเครื่องบินได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ถ้าใครที่ต้องการจะบินโดยใช้อาคารผู้โดยสารของ Terminal 2นะคะ เราจะมาขึ้นเครื่องบริเวณนี้นะคะ ก็นั่นก็คือจุดรับส่งของอาคารผู้โดยสารที่ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะถ้าใครที่จะไปส่งผู้โดยสารขึ้นเครื่องก็ให้ตรงไป ส่วนใครที่จะมารับผู้โดยสารที่เพิ่งลงจากเครื่องก็ให้เลี้ยวขวานะคะ แต่พอดีเราจะพาเพื่อนๆมาชมเส้นข้างบนนี้นะคะ นั่นก็คือตรงไปจุดที่เราจะต้องไปส่งผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ตึกนี้นะคะก็คือเป็นตึกสำหรับจอดรถนะคะสำหรับใครที่ไม่มีญาติมาส่งนะคะก็สามารถที่จะเอารถมาจอดตรงนี้ได้เลยแล้วก็บินขึ้นเครื่องได้เลยนะคะแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจอดเป็นรายวันหรือว่ารายเดือนก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นที่จอดรถของพนักงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆวนมาชมอีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งที่เห็นข้างหน้าก็คือเป็นหอบังคับการบินนั่นเองนะคะแล้วฝั่งโซนซ้ายนี่ก็จะเป็นในโซนของ Terminal 1นะคะอาคารที่1นะคะฝั่งขวาจะเป็นอาคารที่2นะคะนั่นก็คือ Terminal 2นะคะก็คือจะแยกเส้นนี้จะเป็นเส้นอยู่ระหว่างกึ่งกลางของอาคารที่1และอาคารที่2นะคะฝั่งซ้ายคือที่1นะคะฝั่งขวาก็คืออาคารที่2นั่นเองนะคะ จะสังเกตได้นะคะฝั่งขวานี่ก็คือโอมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมหลายคลิปมากๆเลยนะจะอยู่โซนฝั่งขวานี่เองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมจุดอื่นต่อไปเลยนะนี่เราเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเราไปที่ไหนเอ่ยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆอ้อมไปยังอาคารผู้โดยสารที่1อีกรอบนะคะแต่ว่าเป็นคนละฝั่งกับที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกมุมหนึ่งนะก็คือเหมือนที่รู้กันนะคะก็คือคลิปนี้ก็คือขับรถรอบๆชมสนามบินนะคะก็คือจะ ถ่ายเพื่อนๆดูในทุกมุมเลยนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะทีนี้จุดนี้ฝั่งขวามือของโอเป็นอาคาร Terminal ที่1แล้วนะคะเมื่อกี้อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมตอนนี้โออ้อมมาอีกเส้นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะเป็น Terminal 1อยู่ฝั่งขวามือของโอนะซึ่งก็เป็นที่ที่โอทำงานนั่นเองโอทำงานอยู่ที่ Terminal 1นะคะก็ใครที่ต้องการจะส่งผู้โดยสารก็สามารถเลี้ยวเข้ามาในจุดนี้ได้เลยก็จะมีแท็กซี่ด้วยนะถ้าใครที่ใช้บริการแท็กซี่ก็จะมีในจุดนี้ด้วยนะคะก็ ขับรถเข้าไปก็จะมีประตูกั้นนะคะกดบัตรจอดนะคะกดบัตรที่สามารถผ่านเข้าไปนะคะแล้วก็พอออกมาก็หย่อนบัตรเข้าไปคืนได้เลยนะถ้าเราไม่จอดไม่นานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ เนาะนะคะแล้วก็ขับอ้อมมาเรื่อยๆก็จะนี่ก็จะเป็นอาคารที่1เหมือนกันนะคะเป็นลานจอดเครื่องบินบริเวณ Terminal ที่1เช่นกันนะเรามาฝั่งนี้นะคะเราขับมาให้เพื่อนๆชมฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะโอยืนอยู่บริเวณสนามบินมิวนิกนะคะหรือว่าสนามบินเมืองเชดนะคะคนที่นี่เขาเรียกว่าเมืองเชดนะคะสนามบินมิวนิกเป็นสนามบินที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 รองลงมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะคะที่นี่ใหญ่เป็นอันดับ 2 นะคะทุกคนของเยอรมันนะคะ และก็โอยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ ข้างหลังนี่ก็คือ Terminal 2นะคะหรือว่าสายอาคารพักผู้โดยสารที่ 2 นะคะ นั่นก็คืออาคารพักผู้โดยสารที่ 2 นั่นเอง ซึ่งอาคารพักผู้โดยสารที่ 2 นะคะ ก็จะมีสายการบินที่เป็นของลุฟทันซ่านะคะก็คือสายการบินหลักของประเทศนี้ แล้วก็ในส่วนของพันธมิตรของ Star Alliance นะคะที่จะบินในที่จะมาขึ้นเครื่องมารับผู้โดยสารนะคะมาจอดตรงนี้เพื่อจะรับผู้โดยสารจากอาคารพักผู้โดยสารที่ 2 นะคะ ส่วนอาคาร Terminal 1หรือว่าอาคารพักผู้โดยสารที่ 1 นะคะ ก็จะมีสายการบินที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพันธมิตรของ Star Alliance นะคะ แล้วก็จะมีลุฟทันซ่าร่วมด้วยในบางสายการบินนะคะ เพราะว่าเขาจะมีบินไปประเทศนั้นๆด้วยก็จะมีลุฟทันซ่าบางเครื่องบางลำที่จะไปบินช่วยด้วยร่วมด้วยนะคะซึ่ง สายการบินที่เป็นพันธมิตรของ Star Alliance นะคะก็จะมีเยอรมันร่วมด้วยใน 5 ประเทศที่เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีสายการบินถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีประมาณ 28 สายการบินนะคะ ที่เป็นพันธมิตรของ Star Alliance นะคะเราก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าใครที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมนะสามารถอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตเนาะนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นแหละนะถือว่านี่แหละเราสามารถมองเห็นหน้าสายการบิน หลายๆ สายการบิน สามารถมองเห็นเครื่องบินหลาย ๆลำนะ ตรงนี้ก็คือเขายังไม่ได้ไปรับผู้โดยสารนะอาจจะจอดพักไปก่อนนะจอดพักเครื่องนะคะ มีอะไรที่ต้องลำเลียงไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะทำเตรียมความพร้อมในจุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนพอพร้อมแล้วค่อยขี่ไปจอดบริเวณอาคารพักผู้โดยสารฝั่งนู้นเพื่อจะรับผู้โดยสารนะคะนี่แหละนะถ่ายเพื่อนดูเครื่องบินเยอะแยะมากมายเลยนี่ก็คืออาคารพักผู้โดยสารที่2 Terminal 2นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขับรถไปชมอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของสนามบินนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะโออยู่ที่บริเวณสนามบินนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะโอพาเพื่อนๆมาชมบริเวณสนามบินนะคะ แล้วก็ขับรถพาเพื่อนๆชมบริเวณรอบๆขอบสนามบินนะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะมาเสริมเพิ่มเติมขึ้นไปนะให้มีความรู้กันนิดนึงนะคะ ก็ที่โอยืนอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาเรียกว่า Besucherpark นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่ทุกคนสามารถมาเยี่ยมชมนะคะ สนามบินแล้วก็ชมเครื่องบินเก่าๆนะคะ ข้างหลังโอเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ เครื่องนี้นะคะก็คือเครื่องบินที่เก่าที่สุดนะของสายการบินลุฟทันซ่านะคะ ที่เก่ามากๆเลยนะ ก็จะมีลำนี้นะที่เป็นเครื่องจะว่าเครื่องแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้แต่ว่าเก่ามากๆเลย เป็นเครื่องที่เก่านะคะ แล้วก็เก่ากว่าเครื่องนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นของลุฟทันซ่าเหมือนกันนะคะ ก็เก่าเหมือนกันเป็นเครื่องบินที่เก่าแล้วก็คือเขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ทุกคนเป็นเครื่องบินที่เก่าที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะเขาก็นำมาตั้งในบริเวณจุดนี้นะคะ ให้ประชาชนให้เด็กๆลูกๆหลานๆได้เข้ามาเยี่ยมชมเครื่องบินลำนี้นะ
โอเคนะนะคะ
ปกติเราสามารถขึ้นไปชื่นชมความงามของข้างในเข้าไปชมข้างในได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นเครื่องนี้เหมือนกันนะ สามารถเข้าไปได้นะคะจะค่อยๆหมุนกล้องนะคะ สามารถเข้าไปได้แต่ด้วยความที่สถานการณ์ช่วงนี้โรคติดต่อนะ ก็เขาจะปิดไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็ดูได้แค่บริเวณข้างนอกสามารถถ่ายรูปอะไรได้นะคะ ก็นำให้เพื่อนๆชมฝั่งนู้นก็จะเป็นของสวิสแอร์ไลน์นะคะ ก็จะมีบางอันนะคะที่เก่าแล้วที่เขามาสามารถตั้งตรงนี้แล้วให้เด็กๆได้เยี่ยมชมได้เที่ยวด้วยข้างหลังของโอเหมือนที่เห็นนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆมาเยี่ยมชมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของร้านอาหารบริเวณนั้นด้วยนะที่ให้บริการด้วยนะ ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูไปชมวิวนะ <laughs> ยังหนาวอยู่ขึ้นไปชมวิวข้างบนนะแล้วก็จะเห็นบริเวณสนามบินในมุมที่ไกลๆมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะวันนี้อากาศดีนะเหมาะอย่างยิ่งเลยที่เราจะพาเพื่อนๆมาชมนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะทุกคนอากาศดีมากๆเลยนะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะ อาจจะมีเสียงเด็กด้วยขออภัยด้วยนะคะเพราะเด็กๆก็ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ น้องๆหนูๆก็มีวันหยุดปิดเทอมพอดีนะ ก็มาเยี่ยมชมที่นี่ด้วยนะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะปีนบันไดขึ้นไปเลยนะคะ ก็ที่นี่นะคะค่าเข้าชมนะใครที่จะขึ้นไปชมวิวบริเวณข้างบนนะคะก็จ่าย1ยูโรต่อคนนะคะเราก็สามารถหยอดเหรียญเข้าไปนะคะแล้วก็กดนะกดจำนวนคนนะคะแล้วก็ โอเคนะเราเลือกใช้เส้นทางที่เดินขึ้นไปนะชันมีความชันอยู่ที่8องศานะคะก็เหมือนที่โอถ่ายให้ชมเมื่อกี้นะคะเราไม่เลือกที่จะ เดิน ข้างหลังที่เป็นบันไดนะคือมันมีความชันนะเราก็เลยเลือกเส้นทางที่ ใช้ทางเท้าเดินเอาแบบนี้นะคะก็มีความชันอยู่ที่8องศาเองก็เดินง่ายนะโอก็เลยไม่เลือกที่จะใช้บันไดนะเราเลือกที่จะเดินขึ้นทางนี้นะคะ ก็ข้างหลังก็จะเห็นเลยตรงนี้จะเป็นถนนเส้นผ่านตรงนี้ด้วยบริเวณรอบสนามบินด้วยนะคะก็จะเป็นจุดนั้นที่เราจะไปดูนะคะ เห็นบริเวณสนามบินเพราะตรงนั้นก็เป็นสนามบินแล้ว บริเวณทั้งหมดนี้ก็คือสนามบินแต่ตรงนั้นจะเป็น ลานจอดเครื่องบินใช่ไหมคะแล้วก็ข้างบนนะคะก็จะเป็นที่ที่เราจะขึ้นไปข้างบนที่เราจะไปพาเพื่อนๆไปชมวิว <laughs> นะคะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะมีรถด้วยมีรถวิ่งผ่านด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปพร้อมๆกันนะทางเดินง่ายๆสะดวกมากๆเลยแค่8องศา8องศานะความชันนะคือก็เหมือนทางเรียบๆธรรมดาทุกคน8องศาไม่เยอะเลยข้างหลังก็จะเห็นเครื่องบินลำเก่าที่เราพูดมาเมื่อกี้นะคะ และนี่ก็คือเส้นทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคะเป็นเส้นทางที่มีความชันแค่8องศานะฝั่งนั้นก็จะเป็นบันไดที่เดินขึ้นไปข้างบนใช่ไหมข้างบนก็คือวิวที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เราสามารถเดินผ่านจุดนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราขึ้นบันไดไปใช่ไหมคะนี่เราก็จะเดินไปเส้นนี้นะคะ เห็นไหมคะฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นที่ลานจอดเครื่องบินได้เลยสามารถมองเห็นแล้วบางส่วนใช่ไหมคะแต่เราจะขึ้นไปในมุมที่สูงๆนะคะไปชมวิวสูงๆนะที่จะมีความสวยงามเสียดายมากเลยวันนี้เรามาสายนะคะ ด้วยความที่สายแล้วแดดก็ออกแล้วนะเวลาเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แล้วนะคะ แสงจะเยอะเกินไปแสงจ้าเกินไปนะแต่ไม่เป็นไรเราก็ ให้เพื่อนๆชมแต่ยังไงก็ยังสวยอยู่ดีนะทุกคนเนาะวันนี้อากาศดีโอ้ดีใจมากๆอากาศดีก็คือยังหนาวอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะแต่ว่าด้วยความที่ มีแดดนะคะแล้วก็ไม่มีลมแรงเท่าไหร่ลมเบาๆนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนตกไม่มีหิมะถือว่าอากาศดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันก่อนเนาะ ที่เราเดินมาเนาะฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็น ข้างล่างก็จะเป็นสถานีตำรวจของสนามบินนะคะ มีบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับสนามบินทั้งหมดเลยนะบริเวณนี้นะคะ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คุณเห็นไหมคะเครื่องนั้นลำนั้นนะคะกำลังเริ่มแล้วนะคะจะเริ่มออกบินแล้วนะคะก็จะเริ่มขับรับผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเดินทางไปบริเวณที่จะต้อง เริ่มบินนะคะ เหมือนที่โอบอกไปใช่ไหมคะเขาจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางที่เขากำหนดให้นะคะ ก็จะมีลูกศรชี้อยู่นะคะเครื่องบินก็จะไปตามเส้นทางนะคะเพื่อที่จะไปฝั่งนู้นนะคะที่เป็นพื้นที่โล่งนั่นก็คือที่เขาจะเริ่มสตาร์ทเครื่องบินให้เร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะค่อยๆวิ่งแบบเร็วๆขับเร็วๆตามความเร็วเครื่องบินใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็สูงขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็บินบนท้องฟ้าเหมือนที่เราเห็นกันนะคะก็จะประมาณนี้นะระบบ ของประมาณนี้ละกันนี่นะคะเข้ามารับผู้โดยสารตรงนี้บริเวณอาคารพักผู้โดยสารหรือว่า terminal นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ จะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะก็จะค่อยๆขับนะคะนู่นนี่นั่นไปนะแล้วค่อยๆไปรอคิวที่จะบินนะคะตามตารางเครื่องบินที่เขามีนะคะว่าลำไหนบินก่อนบินหลัง ใครที่มีตารางบินก่อนนะคะก็จะไปเริ่มสตาร์ทก่อนนะคะใครที่ยังไม่รอเครื่องบินก็จะไปจอดรอตามลำดับนะคะ นั่นก็คือหอบังคับการบินนะคะสูงๆนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ โซนที่เราอยู่ตรงนี้ที่เห็นชัดเจนนี่ก็คืออาคารผู้โดยสารอาคารที่1นะคะหรือ terminal 1นั่นเองนะคะ นั่นก็เป็นหอบังคับการบินนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะจุดนี้นะ บริเวณนี้นะคะ คือที่ทำงานของโอนะข้างบนนะคะ โอจะทำงานบริเวณตรงนั้นจุดนั้นนะคะ ช่วงที่เครื่องบินยังไม่บินนะคะก็เหมือนที่เราหลายๆคนที่เคยนั่งเครื่องบินนะคะก็จะมีบอกว่าท่านผู้โดยสารกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วพนักงานเขาก็จะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ช่วงที่ยังไม่บินช่วงที่เราตั้งแต่เริ่มที่เขารับผู้โดยสารเสร็จแล้วออกมาใช่ไหมคะก็ค่อยๆเครื่องบินค่อยๆเลื่อนไปก็จะมีแอร์โฮสเตสหรือว่าคนที่ทำงานในเครื่องบินก็จะพยายามพูดประชาสัมพันธ์ว่าคุณควรจะมีความปลอดภัยอะไรไงในการนั่งเครื่องบินนะคะแล้วก็แจกเครื่องดื่มแจกสิ่งที่สำคัญที่จำเป็นแล้วบอกรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะเริ่มทำช่วงนี้แหละนะคะช่วงที่เครื่องบินยังไม่ได้เริ่มนะแต่พอใกล้ๆถึงจุดที่เขาจะบินแล้วคือทุกคนจะต้องนั่งประจำที่แล้วแหละนะทุกคนจะต้องรัดเข็มขัดแล้วก็นั่งอยู่กับที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะบินเลยนะคะเนาะนั่นก็เป็นหน้าที่ของคนที่ทำงานในเครื่องบินไปนะโอ้ไม่ได้รู้รายละเอียดยิบย่อยนะเราก็เล่าให้เท่าที่เราสามารถรู้ได้นะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะก็เครื่องบินเขากำลังค่อยๆไปนะแล้วก็รอเวลาที่จะบินนะรอจังหวะที่หอบังคับการเขาให้บอกว่าคุณสามารถบินได้ช่วงไหนช่วงไหนเวลาไหนแต่ข้างหลังที่เราเห็นนี้ก็คือยังไม่มีเครื่องบิน รออยู่เลยนะคะ แสดงว่าเวลานี้จะมีแค่ลำนี้นะคะ ที่จะทำการบินนะคะ ปกติบางช่วงนะที่โอมาถ่ายรูปหรือว่ามาดูนะคะหรือว่าเดินทางมาทำงานนะโอก็จะเห็นเครื่องบินหลายลำที่จอดรอกันข้างหลังเลยนะคะ เขาจะรอตารางบินของเขานะคะว่าแต่ละคันบางลำก็เพิ่ง landing ออกมาเพิ่งลงจากท้องฟ้ามาประมาณนั้นแล้วก็วิ่งลงมาแล้วบางลำก็เตรียมตัวที่จะบินมันจะอยู่ประมาณนี้นะนั่นคือวงจรของสนามบินนะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะแต่วันนี้ถือว่าช่วงเวลานี้ยังไม่มีตารางการบินของสายการบินอื่นเลยนะเท่าที่เห็นก็คือยังไม่มีนะช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกันนะก็คือสนามบินตรงนี้บริเวณที่ landing ตรงนี้ยังว่างอยู่ยังโล่งอยู่นะคะก็จะมีแค่ลำนี้ลำเดียวนะที่เตรียมที่จะเห็นไหมคะก็จะเริ่มโค้งแล้วเห็นไหมคะ โค้งแล้ว เพื่อที่จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อนๆก็ได้เห็นเครื่องบินแล้วนะเครื่องบินบินไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็จุดฝั่งนั้นนะคะจะมี เขาเรียกว่าอะไรสถานีดับเพลิงนะจุดที่ใช้ในการดับเพลิงจะประจำอยู่จุดนั้นจุดหนึ่งนะสนามบินนี้จะมี2จุดก็คือจุดนั้นจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งท้ายของสนามบินอีกฝั่งนี้นะคะก็จะมี2จุดนะคะเป็นสถานีดับเพลิงก็ว่าได้เป็นจุดที่ใช้ในการดับเพลิงก็จะมีประจำอยู่2จุดคือจุดฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะเพื่อนๆได้รู้เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็น terminal 1ใช่ไหมคะเป็นอาคารพักผู้โดยสารที่1แล้วก็หลังตรงนี้จะเป็นหอควบคุมการบินเหมือนเพื่อนๆทราบแล้วก็หลังหอควบคุมการบินที่มันเป็นอารมณ์ลักษณะโค้งๆที่โอถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อกี้นะคะก็คือ terminal 2นะคะเป็นสนามบิน terminal 2ที่เป็นอาคารพักผู้โดยสารอาคารที่2จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่1นะคะเนาะที่โออยู่โซนอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนที่โอบอกจุดตรงนี้โซน ตรงนี้นะช่วงนี้นะเหลืออาคารหัวยามนั้น ช่วงนี้ก็คือจะเป็นที่ทำงานของโอนะคะจะเป็นจุดนี้ไม่ใช่ตรงก่อสร้างนะคะตรงข้างหลังที่จุดก่อสร้างที่เป็นบริเวณหลังคาข้างบนตรงนี้ ก็คือบริเวณที่โอทำงานนะคะ นั่นแหละนะก็คือนี่อากาศดีนะคะที่จริงนะเรายังขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะข้างบนก็จะมีเห็นไหมก็จะมีผู้คนก็จะมี นะคะเป็นกล้องส่องทางไกลให้เราได้ใช้บริการหยอดเหรียญลงไปก็กล้องใช้กล้องนะคะส่องทางไกลสามารถซูมเข้าไปในตัวเครื่องบินหรือว่าบริเวณ ตรงจุดที่เราอยากดูได้นะแต่จะยืนอยู่บริเวณตรงนี้เพราะข้างบนคนเยอะนะคะจะอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ จะถ่ายเพื่อนๆดูได้ ถนัดหน่อยแล้วก็อธิบายเพื่อนๆได้ฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อกี้โอลืมอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตอนที่เครื่องบินขับเคลื่อนไปเมื่อกี้จากที่รับผู้โดยสารมาใช่ไหมค่อยๆสตาร์ทแล้วค่อยๆขับไปเรื่อยๆตามบริเวณเส้นถนนที่เราเห็นนะ ก็คือเส้นฝั่งโน้นก็คือเส้นที่ใช้ในการ landing แล้วก็ take off นะที่เครื่องบินจะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็ลงจากท้องฟ้านะคะ นะคะ เส้นถนนทั้งสองเส้นฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเดี๋ยวนิ้วชี้ไม่ตรงเลยตรงฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้ที่มาฝั่งนี้นะทั้งสองเส้นสามารถใช้ได้ในการทั้ง landing แล้วก็ take off เลยนะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองกรณีเลยก็คือเขาจะนะคะเขาจะคำนวณจาก ที่ ลมนะคะลมมาจากฝั่งไหน สมมุติถ้าลมมาฝั่งนี้นะคะ เครื่องบินจะต้องถ้าคุณจะขึ้นสู่ท้องฟ้าจะเริ่มบินขึ้นท้องฟ้า คุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ให้มัน gegen เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยลืมไปแล้วนะคะ ก็คือให้ มันจะต้องต้านลมพูดง่ายๆ ก็คือ ถ้าคุณมาฝั่งนี้นะคะ ลมมาฝั่งนี้นะคะ เครื่องบินจะต้องถ้าจะบินขึ้นท้องฟ้าก็ต้องมาจากฝั่งนี้นะคะ เพื่อให้มันต้านลมนะคะ เขาจะไม่บินไปตามที่แรงลมลงมา เขาจะต้องต้านลมไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าคุณจะบินขึ้นท้องฟ้า หรือว่าคุณจะลงจากท้องฟ้านะ คุณต้องดูแรงลมด้วย ถ้าลมมาฝั่งนี้นะคะ ถ้าคุณจะลงจะ landing ก็ต้องมาฝั่งนี้ให้มันต้านลม หรือถ้าลมมาฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วถ้าคุณจะบินขึ้นท้องฟ้า คุณก็ต้องบินต้านลมไปฝั่งนี้นะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ ก็คือไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะคะ คุณจะต้องบินให้มันสวนทางกับแรงลม ก็คือให้มันต้านลมเพื่อที่จะมีแรงในการบินนะคะ คือจะไม่ไปตามแรงลมนะคะเราก็ต้องให้มันต้านลมนะคะ นี่คือจากผู้เชี่ยวชาญข้างๆตัวนะคะเนาะก็ได้บอกข้อมูลนี้มานะคะเนาะโอก็ไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอะไร โอก็ถามข้อมูลจาก บุคคลใกล้ตัวที่ทำงานเกี่ยวกับแรงดันของเครื่องบินในการ ในเขาเรียกว่าอะไรในระบบของการบินนะคะเนาะก็มีข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆมาเสริมเพื่อนๆฟังนะเนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราชมวิวรอบๆไปก่อนนะคะชมวิวรอบๆไปก่อนนะก็จะเป็นตอนนี้ยังไม่มีเครื่องไหนที่จะบินเลยนะจ๊ะไม่มีลำไหนให้เราได้ถ่ายอีกเลยมีแค่ลำเมื่อกี้แล้วแต่ก็ถือว่าเราโชคดีนะที่เราได้ถ่ายเพื่อนๆดู ลำหนึ่งนะคะเนาะสายการบินเมื่อกี้นี่เองนะคะ ข้างหน้าเขียวๆนะคะ ก็กำลังจะเริ่มบินเหมือนกันนะคะ ของสายการบิน เออริงพุชนะคะ ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ ของ Ireland and Irish นะคะ ของ Irish นะคะ ก็เป็นลำสีเขียวนะคะ ก็กำลังจะเริ่มบินเหมือนกันนะคะ แล้วเห็นไหมเสียงจะดังขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้โอพาเพื่อนๆมาชมบริเวณสนามบินแล้วก็รอบๆสนามบินนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมวันนี้อากาศดีเป็นโอกาสที่ดีมากๆข้างหลังก็จะเป็นวิวเครื่องบินเหมือนเพื่อนๆที่โอเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะเป็นเครื่องบินลำเก่าแล้วนะคะเป็นเครื่องบินของสายการบินลุฟทันซ่าเครื่องเก่าก็ว่าได้เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเครื่องแรกไหมนะคะเป็น เครื่องที่เก่าที่สุดนะคะแล้วก็เก่ารองลงมานะคะก็จะมีเครื่องเล็กลำโน้นฝั่งนู้นอีกด้วยนะเป็นของสายการบินอื่นนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะที่มารับชมหวังว่าทุกคนจะชอบนะวันที่อากาศดีๆแล้วก็มีเสียงเครื่องบินแบบนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมคลิปของโอนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย